ใช่ใช่
เขาก็ต้องไหว้เหมือนกันน่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หนูเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าตรงเนี้ยมี เอฟ ซี เยอะเลยนะ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะผู้เชียร์อยู่ข้างๆกันนะ
สวัสดีค่ะแม่สุวรรณสกล
ค่ะข้าวทิพย์
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ข้าวทิพย์ยังไงคะเนี่ย
ข้าวทิพย์ของข้าวทิพย์ที่เอาไปผสมผสมข้าวนะคะและเราไว้ทานตลอดปีแล้วเราก็จะเฮงเฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงจะเป็นประเพณีของคนจีนค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็จะต้องมีข้าวทิพย์
ค่ะ
นะคะแล้วก็วันนี้ข้าวทิพย์ของเราชุดละหกร้อยข้าวหนึ่งถุงลอตเตอรี่หนึ่งใบ
ชุดละหกร้อย ค่ะ
แข่งกันใครจะได้ที่หนึ่งใครจะได้ที่หนึ่ง
อ๋อ
<laughs> ที่หนึ่งก็เป็นของหนู และที่สองเป็นของพวกแม่แม่
คือ คือหกร้อยนี่จะมีข้าวทิพย์แล้วก็ลอตเตอรี่หนึ่งใบ
มีลอตเตอรี่หนึ่งใบค่ะ
อ๋อก็มา มาติดต่อได้ที่ใคร
มามามาบริจาคได้ที่นี่ได้ที่ค่ะที่นี่เนี่ยค่ะ
มาบริจาค แม่คะ แม่จ๋า แม่แม่ เอ่อแม่นวลสกลบอกว่าอ่าพูดใหม่ค่ะ
ข้าวทิพย์ นี่จะเป็นข้าวทิพย์ที่เราจะไหว้เจ้าแล้วเราจะเอาไปทานกันที่บ้านโดยการผสมเดือนละหนึ่งครั้งเดือนละหนึ่งครั้งให้ครบสิบสามเดือนก็เกินหนึ่งปีชีวิตเราก็จะเกินไปอีกหนึ่งปีและเราจะมีข้าวทิพย์หนึ่งถุงกับลอตเตอรี่หนึ่งใบชุดนี้ก็เท่ากับหกร้อยบาท
ค่ะ
จ้ะเพราะเมื่อเช้าหมดไปล็อตหนึ่งละหกสิบถุง
อ่า
จ้ะ
ก็ร่วมทำบุญได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่เขากินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่หิวกันไหมคะมาถึงไหน
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปทานกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทานค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปทานกันไปทานกัน
มีมากี่เจ้ากี่คนแล้วคะ
โอ้เป็นสิบแล้วมั้ง
เหรอคะ
มีแม่สุโขทัย ก็เต็มรถปิกอัพไอ้ตัวเต็มรถตู้อ่ะแล้วก็แม่โคราชมาคนเดียวแม่สระแม่สระบุรีสามคนมาแท็กซี่
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนั้นที่เราเจอกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะที่ประธานมูลนิธิ
ท่านประธานมูลนิธิค่ะ
จ้าจ้า
ก็มันเดี๋ยวมาเดี๋ยวแม่กำลังทยอยมาค่ะ
เดี๋ยวมีคนบอก จ้าจ้าได้ค่ะ
<laughs>
ได้เดี๋ยวหนูจะเปิดออฟฟิศนั้นให้น้องนันนั่ง
แล้ว แล้วที่จอดรถล่ะคะแม่
มีมีแถวเนี้ยเดี๋ยวหนูบอกให้จอดได้หมด
อ๋อเดี๋ยวจะมาหลายสายนะ
เนาะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะอ่ะเดี๋ยวมาจอดตรงหน้าบ้านหนูก็ได้เนาะจ้ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ได้
<laughs>
อันนี้ของใครถุงเนี้ยแยกแบบ ข้างนอกต้องสุดท้าย
นะคะ น้องๆข้างหลังนี่ ท่านประธานมูลนิธิค่ะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะ
นิธินะคะส่วนหนูประธานชุมชน
<laughs> อันนี้ประธานชุมชนค่ะแม่นสกล ก็เป็นคนเสนอลูกชายให้มานะ
จ้าจ้าใช่ใช่
ปกติก็จะเป็นงิ้วใช่ไหมคะ
ใช่ปกติเราจะเป็นงิ้วแต่ปีนี้ขอขอหนึ่งปีก่อนเป็นน้องนันแล้วก็เดี๋ยวไงปีหน้าก็อาจจะเป็นน้องนัน
ปีนี้เปลี่ยนบ้าง อ่าลองดู เออ ก็เดี๋ยวฝากฝากลูกด้วยนะคะ
จ้าได้ค่ะ
มีงานที่ไหนแม่ก็
จ้าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเก็บงานแถวแถววัดวัดบางพลัดให้หมดอ่ะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาว่าผลงานวันนี้นะคะจ้าจ้า
นะ บอกลูก ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณแม่มากค่ะ
จ้าจ้า
อันนี้เป็นข้าวทิพย์นะคะ จะมีลอตเตอรี่หนึ่งใบแล้วก็เป็นมีข้าวทิพย์ค่ะ ก็เป็นผสมกับข้าวสารนะคะเป็นสิริมงคลค่ะชุดละหกร้อยค่ะ
เขาไม่ต้องไม่มีไม่มี
สนใจก็มาติดต่อแม่นวลสกลได้นะคะหรือท่านประธานมูลนิธินะคะ
นะแล้วแต่เธอแล้วแต่เธอ
มาถึงก็ไหว้เจ้ากันค่ะ
ให้แล้วเขาให้ฉันแล้วฉันรู้ฉันวางไว้ไหนฉันยุ่ง
เดี๋ยวน้องนันมาก็จะมาไหว้เจ้าเหมือนกันมาไหว้เหมือนกันเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ก็ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆดังๆปังๆค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพเสียงโอเคไหมคะ
เนี่ยค่ะเนี่ยหนึ่งชุดหนึ่งชุดหกร้อยบาทค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ข้าวเทปหนึ่งถุงลอตเตอรี่หนึ่งใบเสี่ยงโชคนะคะเผื่อว่าปีหน้า แม่แม่จะได้กลับมาเป็นเจ้าภาพที่นี่ก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะหนึ่งชุด
หนึ่งชุดนะคะ เอาไปผสมนะคะแม่นวล
ใช่ใช่เราเราอย่าไปเทพรวดทีเดียวเราสมมติเรามีถังข้าวแล้วใช่ไหมเราก็หยิบอันเนี้ยเอาไว้ทีละกำมือสองกำมือกินให้ได้ครบหนึ่งปีอะค่ะ
เหรอคะ ค่ะ อ๋อหนึ่งปีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วเราก็จะมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆแล้วปีหน้าเราก็จะมีงานอีกก็เข้ามาเอาอีก
อ่า ดีค่ะดีค่ะ
จ้ะ แล้วส่วนอันนี้ของเจ้าภาพ
ก็มาติดต่อได้นะคะ
อันนี้เจ้าภาพโรงยีนซึ่งเขามีเด็กกะเหรี่ยงอยู่สี่สิบคนเดี๋ยววันนี้เขาจะปล่อยเด็กออกมาดูเนาะ
แม่นวลสกล เหล็กกระเหล็กกระเหลี่ยงนะคะ
อันนี้คือเขาค่าตัวน้องนันเขาให้ค่าตัวน้องนันเลยสามหมื่นห้า
เหรอฮะ
เนี่ยเนี่ยยอดของเขา
เป็นเป็นของใครนะคะ
ของบริษัทเนี่ยค่ะโรงงานยีนที่ประจำ
บริษัท โมเดิร์นอะไรนะคะโมเดิร์นยีนเหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อก็อนุโมทนาสาธุนะคะ
ค่ะใช่ใช่
ขอให้โมเดิร์นยีนนี้มีลูกค้าเยอะๆนะคะขายดีๆค่ะรวยๆเลยเฮงๆค่ะ
ค่ะค่ะ เด็กเขาไม่ได้กลับบ้านมาสามปีสี่ปีแล้วมั้งตั้งแต่โควิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่อยู่กัน
ขอบคุณมากค่ะ
เด็กๆเขาดีใจเขาบอกเขารู้เขาพูดภาษาเดียวกับน้องนันนะ
เป็นปากกะเลยอ
เออใช่ใช่
อ๋อค่ะ
อ้าวมาอีกแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วทยอยมากันค่ะ ภาพเสียงชัดค่ะ ก็เดี๋ยวมาที่จอดนี่ข้าง มีนะคะแนวถนนนี่ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวถ้าไม่มีใครก็มาติดต่อมาถามแม่นนท์สกลได้นะคะว่าจะจอดรถได้ทางไหนค่ะ
ช่วยตีกองหน่อยดิวัดมันเก็บลูกเก็บเทียนไม่มีคนทำเลยไม่มีคนช่วยเลยช่วยกันหน่อยดิผู้ชายอ่ะ สวัสดีค่ะ แม่มาจากไหนคะ ขอนแก่น
ค่ะสวัสดีค่ะอ๋อมาจากขอนแก่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มารถอะไรคะ
มารถทัวร์ค่ะ
มารถทัวร์หูสุดยอดเลยค่ะ
แม่เข้ามาบ้านให้หนูพามาทีนึง
อ๋อเหรอคะ
แต่ให้หนูพามาที่นี่
เอาพามามาสองคน โอ้โหแล้วกลับมาไหนคะเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
อ๋อมีที่พักเลยใช่ไหมคะ
บ้านหนู
อ๋อเหรออ๋อหนูอยู่กรุงเทพ
ไหว้เจ้าไหว้เจ้า
อ่าไหว้เลยค่ะ
ไหว้เจ้านะไหว้ศาลเนาะจ้ะถ้าจะร่วมทำบุญก็ตรงนี้ทำบุญได้เลย
ทำบุญได้นะคะแม่ขา ตามกำลังศรัทธาค่ะ
เดี๋ยวนะ จากละสามละสามแล้วก็ ไปไหว้ข้างในแล้วก็ที่ห้าแล้วตรงนี้หนึ่ง เข้าไปก็ได้นะระวังไฟร่วงเหยียบ แต่รองเท้าได้ ไอ้ดูนะเนี่ยแม่ดาววันนี้ว่าตรงกระจุกนั้น เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะแต่ต่างคนต่างไม่กล้าเปิดเผยตัวเองเพิ่งจะมาปัดปากเพราะวันเนี้ยนั่งคุยกันตรงเนี้ย
ค่ะ เขามาหรือยังคะชาวบางพลัดอะ
ใช่ไหมคะ
ชาวบางพลัดมาแล้วใช่ไหม
เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยบอก
อะไรนะคะ
ยังไงพี่
ป้าแพ้ค่ะ ป้าแพ้คนดัง ป้าแพ้ เอฟ ซี มาหา อันนี้แบบคนไหนป้าแพ้
อะไรกันเนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
ขอนแก่นนะ
โอ้ยเพิ่งเจอแบบเนี้ย
เพิ่งมาทั้งสองอ่ะ
เอาแม่แม่ไปจุดอันนี้อันนี้อีกอันอยู่ไหน คือตามกระถางอากาศสามสามห้าแล้วก็หนึ่งแล้วก็ห้า
ทำบุญบริทำบุญได้นะคะมีกล่องค่ะข้างหน้า ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอไปไหว้ ขอไปไหว้เจ้าหน่อยนะคะตั้งจะตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ ฮะ ชัดเจนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาทูบไป
เดี๋ยวมองข้างหน้าค่ะ นี่ค่ะ ถือธูปไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปไหว้นะคะ
เป็นเทียนเหรอ
แต่ไม่ทะลุ ไม่ใช่มัน เกือบถึงเสื้อยืดแต่ว่า ใช่ไหม เกือบถึงเสื้อยืดเสื้อตรงนี้ ร่วงอะไรทีละสอง
แป๊บหนึ่งนะคะไหว้เจ้า
ต้องพักข้างในก่อนค่ะ
ข้างในไหว้ตรงไหนไหว้ข้างนอกก่อนหรือข้างในก่อน ข้างนอก
เริ่มจากข้างนอก
อ่าเขาเห็นเขาบอกข้างนอกก่อนนะ
ใส่ทุกคนเหรอ ใส่ทุกคนได้
แขวนใจน่ะ เห็นเขาแขวนไงน่ะ ถือไหม
ใส่ตรงนี้นะ พวงเล็กพวงใหญ่ไว้ไหว้ข้างใน ก็ซื้อมาเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
เดินไปยกไปโบราณเลย เดี๋ยวเขาเดินไปยกไปโบ
ถ้าจุดข้างนอกข้างในเนี่ยเทียน
ตะเกียงก็ต่อข้างในข้างในมันมีตะเกียงอยู่ ข้างในมันมีตะเกียง ดีๆเดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดีๆ สองที่หลังก่อนเออตะเกียงอยู่ข้างใน
แล้ว เป็นนิดาสามสี่ เริ่มมากันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงตีสี่ก็ได้พักหน่อยก็อาบน้ำ
เดี๋ยวไปดูข้างนอกค่ะ ขอนั่งตรงนี้ตัวได้ไหมคะ เนาะ
แม่
ช่วยช่วยช่วยหลบให้หน่อยพระเอกมา <laughs> ขอบคุณค่ะเอาตรงนี้เอา เอาตรงนี้แหละ
แม่ต้องนั่งข้างหนูดีๆ
เนาะ
แล้วหนูนั่งตรงนี้
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะเราไปไหนมันต้องนั่งใกล้กันอยู่แล้วแม่
เออของคู่กัน
เราคู่กัน
เพราะเราคู่กัน
เอฟ ซี เก่ากับ เอฟ ซี ใหม่
ใช่
เอฟ ซี ใหม่ ตรงไหน
เอองั้นก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม พอได้ใช่ไหมตรงไหนอ่ะ มีอย่างเดียวเหรอ
มีเย็นตาโฟมีก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ไอติมแม่ไอติม
มีเจ้าเดียวเหรอนก ไม่รู้ใช่ไหมไม่ได้เดินใช่ไหม
แล้วตอนเย็นแม่ก็จะมีซาลาเปา
อ๋อ
แกเป็นเจ้าภาพเลี้ยงตรงนั้นร้านนั้นพอดีแก
แม่เจ้าภาพก็เลี้ยงแม่สุโขทัย
เจ้าภาพเลี้ยง
อ๋อ
ไม่มีอะไรวางแล้วแต่ถ้าแม่ไปทานตรงก็ไปแม่นกไปดี
แม่บอกให้ไปทานได้ทุกคน
แม่
ไปทานได้ทุกคนแหละ อ่าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หิวค่ะ เอาเลยค่ะ
เพราะว่าเขาก็เป็น เอฟ ซี น้องเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
แม่ เดี๋ยวจะเอาเผือกส้มเผือกวางไว้วาง
หน้าเวทีค่ะ ใครมาคะ ทยอยกันมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำป้ายทำป้าย
อ่ะป้ายเหรอคะ
เออป้ายทางเข้า
สวัสดีค่ะ
มาเร็วมามากินมากินก๋วยเตี๋ยวมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หรือว่าใครที่ไหนคนกันเองนั้น คนกันเองทั้งนั้นก็เดี๋ยวถ้ามาจอดก็มาทางนี้เลยนะคะ แนวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่มีที่จอดเดี๋ยวจะมาแจ้งเจ้าภาพนะคะ อันนั้นก็คือโรงแรมรอยัลค่ะ จริงๆก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ